สวัสดีค่ะ เป้เองนะคะ ก็หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปอะไรใน YouTube มาประมาณครึ่งปีได้แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเรียนปีสองเทอมหนึ่ง ซึ่งมันหนักมาก เอาอย่างที่คนทุกคนน่าจะรู้ ถ้าตาม ไอ จี เราก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับกายวิภาค สรีรวิทยาอะไรพวกเนี้ย เราอะเริ่มเรียนเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์แล้ว ซึ่งมันก็เป็นพื้นฐานสำคัญของความเป็นหมอเลยใช่ไหมล่ะ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำ Q แอนด์ เอ เกี่ยวกับว่าการเรียนกายวิภาคศาสตร์มาแล้ว วันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปชิลๆแล้วกันเนาะ เป็นคลิปตอบคำถาม Q แอนด์ เอ เกี่ยวกับการเรียนกายวิภาคศาสตร์แล้วก็ร่างอาจารย์ใหญ่กันนะคะ ก็ขอเริ่มข้อแรกกันเลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลา อาจารย์ใหญ่ถูกดองมาแล้วกี่ปี ก็ของพี่จะเรียกพี่แล้วกัน ของพี่จะประมาณสามปีเนาะ การเก็บรักษาดูแล การเก็บดูแลรักษา ก็อาจารย์ใหญ่ของพี่จะดองฟอร์มาลีนนะคะ ถนัดซ้ายผ่าได้ไหม ก็ผ่าได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนเป็นแค่ เรียนเกี่ยวกับการบอกชื่อของชิ้นส่วนต่างๆ บอกชื่อกล้ามเนื้อนี้ เส้นเลือดนี้ชื่อว่าอะไรเฉยๆ ดังนั้นการผ่ามันไม่ได้เป็นเหมือนอุปสรรคขนาดนั้น ดังนั้นผ่าถนัดซ้ายก็ผ่าได้ค่ะ ต่างจากเรียนในแอปยังไง ภาพในชีตกับอวัยวะของจริงต่างกันมากไหม ก็ <laughs> อยากจะบอกว่ามันต่างกันแบบมากๆ มากเลย เพราะว่าของจริงอ่ะมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาลเทาๆ คือมันมองยากมากๆเลย อย่างเส้นเลือดกับ เส้นประสาท บางครั้งพี่ก็ยังแยกไม่ออกเลยว่า เอ๊ะ อันไหนมันเส้นเลือดเส้นประสาท เดี๋ยวจะให้ดูของในรูป อันนี้เป็น หนังสือ Netter Netter เป็นหนังสือ Anatomy ที่คิดว่านักศึกษาแพทย์ก็น่าจะรู้จักเนาะ จะให้ดูว่า เนี่ยพอเป็นอยู่ในรูปอะรูปมันสวยมากเลยอะทุกคน เนี่ยคือ artery vein อะไรพวกเนี้ยเขาแบ่งเป็นสีน้ำเงินสีแดงแบบชัดเจนมากเลย แต่ว่าของที่เราเรียนจริงๆอะมันไม่ได้สวยขนาดนี้ อันนี้กล้ามเนื้อที่อยู่บนใบหน้า คือมันเป็นมีลายกล้ามเนื้อชัดเจนอะถ้าเป็นในรูปนะ แต่ว่าพอเป็นของจริงที่เราเรียนอะคือ มันมันเหมือนกันไปหมดเลย คือเราแยกไม่ออก บางทีกล้ามเนื้อนี้มันก็ รีบๆเล็กๆแบบติดกันไปหมด แล้วก็งง อืม อ่ะ อย่างเงี้ย อ้ายหนัก เส้นประสาทก็เป็นสีเหลืองอะไรเงี้ย ถ้าตามรูป แต่ว่าของจริงมันก็ เออ เหนื่อยใจ ของจริงมันก็เป็นสีเทาๆ สีน้ำตาลปนกันไปหมด ดังนั้นก็ ที่เรียนของจริงกับในรูปก็ต่างกันแบบสุดๆไปเลย ถ้าอยากรู้ว่าของจริงเป็นยังไงก็เสิร์ชคำว่า gross anatomy อืม ใน YouTube เลย แล้วก็จะ ตึ้ง รู้เลยว่าของจริงเป็นยังไง ก็คืออย่างนั้นแหละค่ะ ร่างอาจารย์ใหญ่แต่ละร่างเหมือนกันไหม อืมไม่ค่อยเหมือนเลยนะ เพราะว่าโครงสร้างต่างๆมันก็มีเหมือนกันแหละ มีเท่าๆกัน แต่ว่าบางทีเส้นเลือดเขาอาจจะพันกันยุ่งเหยิงไม่เหมือนกัน หรือว่าจุดที่เส้นเลือดมันแตกกิ่งออกมากับตรงที่กล้ามเนื้อมันแบบทับอยู่ มันอาจจะไม่เหมือนกันมากเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเวลาที่เราเรียนอ่ะ เราก็ต้องเดินไปดูให้ครบทุกโต๊ะเลยว่าเออโต๊ะเนี้ยแบบเส้นเลือดเป็นแบบนี้นะ ออกมาตอนนี้นะ แต่โต๊ะนี้ของเพื่อนโต๊ะนี้แบบเส้นเลือดออกมาตอนนี้นะ อะไรแบบเนี้ย อืมทำให้เราเห็นหลากหลายขึ้น เพราะว่าแต่ละร่างมันก็ มันก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ บางคนก็ดูยาก บางคนก็ดูง่ายอ่ะ อืม บางคนอ่ะเส้นเลือดชัดเจนมาก บางคนก็หาแล้วหาอีกหาไม่เจอ กลิ่นภายในห้องที่อาจารย์ใหญ่อยู่เป็นยังไง กลิ่นฟอร์มาลินเป็นยังไง เป็นกลิ่นผลไม้จริงหรือเปล่า คือมันไม่ใช่ผลไม้เลยอ่ะ คือมันจะเป็นยังไงดี เป็นกลิ่นฉุนๆ เหม็นๆอ่ะ คือ เหม็นฉุนเตะจมูกแสบจมูกน้ำตาไหลน้ำมูกไหล คือมันเป็นกลิ่นที่ คือไม่รู้จะเอาไปเปรียบเทียบกับอะไรอ่ะ คือมันเป็นกลิ่นฟอร์มาลีน แล้วมันก็เป็นกลิ่นที่เหม็นแบบไม่อยากได้กลิ่นอีกต่อไป <laughs> คือมันเหม็นมาก คือไม่ใช่กลิ่นผลไม้นะคะทุกคน ร่างของอาจารย์ใหญ่ที่ผ่าเสร็จแล้ว โรงพยาบาลยังเก็บไว้หรือเปล่า ก็ยังจะเก็บไว้พักหนึ่ง แล้วก็รอนำไปเข้าพิธีฌาปนกิจ หรือพิธีพระราชทานเพลิงศพต่อนะ ของร่างของอาจารย์ใหญ่รุ่น เอ็ม ดี ซี ยู เจ็ดห้า ของเราก็จะได้รับพิธีตอนเดือนพฤษภาคมนี้แหละ ถ้าแพ้ฟอร์มาลีนมากๆจะเรียนได้หรือเปล่า มีคนแพ้บ้างไหม ก็มีนะ คือเพื่อนเราก็มีหลายคนเลยแบบ เขาจะใส่แว่น แว่นที่เป็นแว่น แว่นห้องแลบอะ อืม ที่มันจะมีครอบด้านบนด้านล่างหมดเลย เพื่อนบอกว่ามันก็ช่วยได้เยอะนะ แบบ มันก็กันไอระเหยได้ดี เพื่อนก็ไม่ค่อยน้ำมูกน้ำตาไหลแล้ว คือตอนแรกๆที่เพื่อนเราเรียนอะ เพื่อนเราแบบ คือเรียนแทบไม่ได้เลยอะ เพราะว่าน้ำตาไหลหนักมาก แต่พอใส่แว่นก็ช่วยได้ อืม ก็ดังนั้นก็เรียนได้แหละ อ่ะ คำถามต่อไปคนนี้ถามเยอะมาก กลัวไหม ตื่นเต้นไหม แล้วมีมือสั่นไหม ใช้มีดไหม คือตอนแรกเราก็ไม่ได้กลัวเลยนะ คือเรารู้อยู่แล้วไงว่า เออ ถ้ามาเป็นแพทย์อะ เราต้องต้องมาเจออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ที่ต้องมาเจอร่างอาจารย์อย่างนี้อยู่แล้ว ก็รู้สึกดีใจนะที่เราจะได้เรียนอะ อืม เพราะมันเหมือนเป็นไฮไลท์ของคณะแพทย์เลยปะ เฮ้ย เรียนแพทย์เราต้องได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่นะ อะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเลยรู้สึกว่าเราพร้อมเรียนรู้มาก คือ เตรียมรับความรู้เต็มเปี่ยม แต่พอเรียนไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่า เออ ยากจังเลย อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องใช้มีดไหม ก็ใช้ทุกคนอยู่แล้วอะ คือ มันต้องผ่าเปิดผิวหนังไปเรื่อยๆ แบบผ่าเปิดผิวหนัง แล้วก็ผ่าดูชั้นกล้ามเนื้อต่างๆ แล้วก็แยกกล้ามเนื้อออกจากกัน อะไรอย่างเงี้ย คือแต่ละคนทุกคน แล้วก็ทุกคนได้จับมีดอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้สั่นนะ คือมันไม่ได้จำเป็นต้องกลัวเขาเจ็บหรือว่ากลัวแบบเฮ้ยกรีดไปโดนตรงนี้แล้วเลือดเขาจะกระฉูดไหมอะไรเงี้ย เพราะว่ามันเป็นร่างอาจารย์ใหญ่อยู่แล้วไง มันไม่ใช่แบบคนจริงๆอะ ถ้าเป็นคนจริงๆอาจจะมีสั่นได้ เพราะว่า เพราะว่ามันต้องแบบระมัดระวังไม่ให้เขาเจ็บใช่ไหม แต่ว่าพอเป็นร่างอาจารย์ใหญ่ที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะ เราก็เหมือนแค่ผ่าไปเรื่อยๆเพื่อที่จะดูชิ้นนั้นชิ้นนี้ชิ้นส่วนนั้นชิ้นส่วนนี้เฉยๆ ดังนั้นก็ไม่ได้สั่นขนาดนั้นนะคะ ความรู้สึกตอนแรกที่เจอตอนผ่าครั้งแรก คือครั้งนี้ที่เราเรียนตอนปีสองเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่เราเจอ เพราะว่าเราอ่ะเคยเรียนตอน เอ้ย เราอ่ะเคยเจอตอนที่เป็นงาน Open House ของคณะแพทย์มาก่อนหน้านี้แล้ว ตอนที่เราไปเป็นรุ่นพี่ที่คุมน้องๆ อืม เราก็เลยเคยเจอมาก่อนหน้านี้ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น แต่ว่า ถ้าตอนผ่าครั้งแรกอ่ะ คือเราอ่ะต้องเตรียมตัวมาก่อน คือไม่ใช่ว่าสมมติว่าเราเรียนกล้ามเนื้อแขนแล้วเราก็เข้าห้องแลบเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ คือเราจะต้องเรียนเลคเชอร์มาก่อน เช่นกล้ามเนื้อแขนเราก็จะเรียนมาก่อนว่า เอ้ยกล้ามเนื้อแขนตรงเนี้ยมันชื่อนี้นะ ชื่อเนี้ยนะ ชื่อนี้นะ หน้าที่นี้ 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 แล้วเราก็ค่อยไปเข้าห้องแลบผ่าทีหลัง อืม ดังนั้นเราก็ต้องเรียนมาก่อน เพื่อที่จะมาเข้าห้องแลบแบบสมองไม่โล่ง แต่บางครั้งเราก็เรียนไม่ทัน แล้วเราก็เข้าห้องแลบแบบสมองโล่ง แล้วเราก็จะให้เพื่อนๆช่วย เออ ไม่ดีเลย ชอบอะไรที่สุดในการเรียนกับอาจารย์ใหญ่ อืม ชอบอะไรที่สุด ในการเรียน คือเราชอบที่เพื่อนๆเราช่วยเราแบบในการสอบให้ผ่าน เอ๊ะ มันเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่หรือเปล่า คือตอนก่อนสอบอะเราจะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งอะที่คอยพาเราไปทัวร์โต๊ะต่างๆ คืออาจารย์ใหญ่ก็จะมีหลายโต๊ะใช่ไหม เพราะว่าโต๊ะนี้ก็เพื่อนเลขที่นี้เรียน โต๊ะนี้ก็เพื่อนเลขที่นี้ถึงเลขที่นี้เรียนอะไรประมาณเนี้ย อืม เพื่อนเพื่อนกลุ่มเนี้ยก็จะพาเราแบบเดินทัวร์โต๊ะต่างๆ แล้วก็จะชี้ว่า เอ้ย กล้ามเนื้อตรงนี้ชื่ออันนี้ อันนี้ชื่ออันนี้ อันนี้ชื่ออันนี้นะ แขนตรงนี้มีเส้นเลือดอันนี้ผ่านน่ะ คือเพื่อนกลุ่มนั้นน่ะ คือสอนเราก่อนสอบ คือเป็นเหมือนอาจารย์ที่ติวก่อนสอบเราได้ดีมากๆเลย ทำให้เราแบบรอดพ้นมาถึงทุกวันนี้ได้ ก็เลยอยากจะขอบคุณเพื่อนเหล่านั้น เป็นความประทับใจในการเรียน กับอาจารย์ใหญ่ เอ๊ะ ใช่ใช่ ความยากง่ายตอนผ่ายืนผ่าเมื่อยไหม คือตอนผ่ามันไม่ได้ยาก เพราะว่ามันแค่เป็นการเลาะสกินก็คือผิวหนัง แล้วก็เลาะกล้ามเนื้อต่างๆออกมาเฉยๆอ่ะ แต่ที่ยากอ่ะก็คือการที่เราบอกว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อมันเนี้ยชื่ออะไรหน้าที่อะไร คือมันยากตรงนี้ แต่ตอนผ่าไม่ได้ยาก เพราะว่ามันแค่ผ่าแบบ ไม่ต้องใช้สมองอะไรมากเราก็ผ่าได้อะแต่ว่าตอนที่เราจะบอกว่ากล้ามเนื้อนี้ชื่ออะไรมันยาก เพราะว่ามันต้องใช้ความจำแล้ว ซึ่งบางครั้งเราก็จำไม่ได้แบบ เอ๊ะ อันนี้มันชื่ออะไรเราเคยเรียนด้วยหรออะไรเงี้ย มันก็จะยากตรงนี้ อ๋อ ยืนผ่าเมื่อยไหม ก็ที่ห้องแลบอาจารย์ใหญ่ก็จะมีเก้าอี้ให้นะคะ ก็ถ้าเมื่อยก็ลากเก้าอี้มานั่งได้ ก็เราก็นั่งไปผ่าไปเหมือนกัน ก็ไม่ได้เมื่อยอะไรมาก ถ้ายืนก็เมื่อยเหมือนกัน เพราะว่าเรียนทีก็ประมาณสามชั่วโมงเลย ความรู้สึกก่อนและหลังเรียนกับอาจารย์ใหญ่ อืม ความรู้สึกก่อนเรียนและหลังเรียนแล้วก็รู้สึกว่ามันยากเหมือนเดิม ยากเหมือนเดิม แล้วก็ เยอะเหมือนเดิม เนื้อหาปริมาณอะไรมันก็ยากเหมือนเดิมอะถ้าความเปลี่ยนแปลงจริงๆก็คือรู้สึกชินกับกลิ่นฟอร์มาลีนมากขึ้น ตอนแรกๆอะรู้สึกแบบแสบตาแสบจมูกมาก แต่พอพักหลังๆก็เริ่มชินก็แบบชิลแล้ว บางทีก็ถอดแมสได้เลยอ้อแล้วก็ช่วงแรกๆอะเราก็ใส่ถุงมือผ่าใช่ไหม แต่ว่าช่วงหลังๆอะบางทีสมมติว่าเราถอดถุงมือไปแล้ว แต่ว่าเรามีอะไรที่ยังสงสัยอยู่แล้วก็แบบหยิบขึ้นมาดูได้เลยจริงๆมันก็ไม่สมควรหรอก แต่ว่าคือมันชินไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้กลัวที่จะจับของจริงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าจับเยอะๆเราก็อาจจะมือเหี่ยวได้ เพราะว่าแบบโดนฟอร์มาลีนอะไรอย่างนี้ ต่อไป ผ่าส่วนไหนยากที่สุด รีวิวส่วนที่ซับซ้อนที่สุดของร่างกาย ยากที่สุด ถ้ายากที่สุดเลยนะ เรายกให้ forearm เลย forearm ก็คือแขนส่วนปลาย คือแขนเราแค่นี้ใช่ไหม แขนแค่เนี้ย แต่ว่ามีกล้ามเนื้อประมาณ สิบแปด สิบเก้า มัดจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้แล้ว คือแขนแค่นี้มีกล้ามเนื้อประมาณ สิบแปด สิบเก้า มัดอ่ะ อืม คือมันเยอะมากๆ แล้วกล้ามเนื้อแต่ละมัดมันก็เล็กมากๆ แล้วมันก็ อืม สอดสารประสานกันอยู่ในแขนเรา คือมันเยอะมากๆเลย แล้วมันก็จำยากมากด้วย แบบมันเส้นเล็กๆอ่ะ แล้วข้อสอบมันก็จะถามแบบเอาเข็มจิ้มมา ปึ้ง กล้ามเนื้อนี้ชื่ออะไร เราก็อ้าว เอาแล้วไง <laughs> ชื่ออะไรอะ คือแบบมันเยอะมากเลย แล้วมันก็ละเอียดมากๆด้วย อืม สำหรับเราก็แขนเนี่ยเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้ว เกรงบ้างไหมเวลาที่จะผ่าว่าจะเริ่มตรงไหนดี แล้วมีผิดพลาดตรงไหนบ้าง ก็ไม่เกรงนะ แบบ คือ อาจารย์จะมีเล่มที่เรียกว่า Lab Direction ก็คือเป็นเล่มที่เขาจะเขียนขั้นตอนหมดเลยว่า เนี่ยอันดับหนึ่งเราต้อง เลาะผิวหนังตรงนี้ออกก่อนนะ ให้กรีดผิวหนังเป็นรูปตัวทีก่อน แล้วพอขั้นตอนที่สองแล้วก็เปิดผิวหนังออกมา ขั้นตอนที่สามแล้วก็ค่อยๆเลาะไขมัน ขั้นตอนที่สี่เราก็จะเจอกล้ามเนื้อที่ชื่อสมมติ rectus abdominis อะไรอย่างนี้ แล้วพอเจอกล้ามเนื้อนี้ให้เรากรีด ตามยาวของกล้ามเนื้อนี้ แล้วก็เปิดกล้ามเนื้อนี้ออกมาก็จะเจอกล้ามเนื้อนี้อะไรแบบเนี้ย เออ คือเขาจะเป็นเล่มที่เป็นบอกขั้นตอนการผ่าไว้อยู่แล้ว ดังนั้นเราก็ ไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่ว่าเราจะกรีดตรงไหนบ้าง เพราะเราก็แค่ทำตามเล่มแลบเขาเขียนไว้เท่านั้นเอง แค่นั้นแหละ อืม ใช่ใช่คือเขาจะบอกเป็น step เอาไว้เลย ตอนเรียนกับอาจารย์ใหญ่มีมองหน้ากันไหม รู้สึกกลัวไหมเวลามองหน้าอาจารย์ใหญ่ <laughs> คืออันนี้น้องบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เออ พี่ผ่าแล้วหน้าเขามองมองตากันแล้วจะรู้สึกกลัวไหม คือจะบอกอย่างเงี้ย คือเราอะยิ่งกว่ามองหน้าอีกนะ เพราะว่าเราไม่ได้เรียนแค่ร่าง คือไม่ได้เรียนแค่ร่างกาย แต่ว่าเราอะเรียนใบหน้าของอาจารย์ใหญ่ด้วย ดังนั้นก็คือเราอะได้ทั้งผ่ากล้ามเนื้อบนหน้าอาจารย์ใหญ่ดูแบบกล้ามเนื้อตรงแก้มอะไรอย่างเงี้ยว่ามีกล้ามเนื้ออะไรเนี่ย buccinator ใช่ไหมเรียนมานานแล้ว กล้ามเนื้อที่แบบทำให้ยิ้มได้ชื่ออะไร กล้ามเนื้อรอบดวงตาเนี่ย orbicularis oculi อะไรเงี้ย เออ คือเราก็ได้ผ่าหน้าอาจารย์ใหญ่ด้วย แล้วนอกจากผ่าหน้าเราก็ได้ เปิดกะโหลกของอาจารย์ใหญ่ด้วย ในการที่จะดูสมองหรือว่าดูเส้นประสาทต่างๆที่ออกมาจากสมอง ดู ลูกตาด้วย อืม คือเราก็ต้องเอาลูกตาของอาจารย์ใหญ่ออกมาดู ดังนั้นที่จะบอกว่าเราจ้องหน้าจ้องตาอาจารย์ใหญ่ระหว่างผ่ารู้สึกกลัวไหม ก็คือไม่รู้สึกกลัวเลย แล้วนอกจากนั้นเรายังต้องเรียนใบหน้าและส่วนประกอบต่างๆบนใบหน้าของอาจารย์ใหญ่ด้วย ดังนั้นก็ มันมัน advance กว่าที่น้องบอกว่าจ้องหน้าไปแล้ว เพราะว่าเราเรียนทุกอย่างบนใบหน้าของอาจารย์ด้วยนะคะ ช่วยกันผ่ากับเพื่อนในกลุ่มไหมหน้าที่ในกลุ่ม คือของปีพี่ปกติคณะแพทย์จุฬาเขาจะเป็นโต๊ะ gross หนึ่งโต๊ะต่อนิสิตหกคน แต่ว่าปีพี่เป็นปีที่ติดโควิด เป็นปีที่มีโควิดนะไม่ใช่ติดโควิด เป็นปีที่มีโควิด อาจารย์ก็เลยให้เป็นโต๊ะ gross หนึ่งคนต่อนิสิตแปดคนแทน แต่ว่าจะผลัดกันเข้ามาทีละสี่คน ก็คือจะทำให้เราไม่ต้องใกล้ชิดกันมากอ่ะ อืม ก็อย่างของพี่ก็สี่คนก็จองด้านซ้ายอีกสี่คนจองด้านขวาอะไรเงี้ย เพราะส่วนใหญ่ร่างกายมันก็จะแบบสมมาตรกันภายนอก อืม ประมาณนี้ก็จะเรียนเป็นมาเรียนทีละสี่คน โดยหน้าที่พี่ตอนแรกๆอ่ะ พี่ก็จะเป็นคนเลาะ skin คือก็เราก็ไม่ได้แบ่งหน้าที่กันชัดเจนหรอกแต่พี่อะชอบไงเลาะ skin คือเลาะชั้นผิวหนังอ่ะ แบบว่าก็จะมีผิวหนังเป็นแบบ epidermis แล้วก็มี dermis แล้วก็มีชั้น fat เป็นไขมันอย่างเงี้ย เออพี่รู้สึกว่าเลาะไขมัน เอ้ยเลาะผิวหนังมันง่าย เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ความรู้มาก คืออันที่ต้องใช้ความรู้แบบบอกว่ากล้ามเนื้อนี้ชื่ออะไรพี่ก็ให้เพื่อนทำไป แต่ว่าเลาะผิวหนังที่แค่ทำทำแบบเลาะๆไปให้มันออกมา เออพี่ก็เป็นคนทำ ส่วนช่วงหลังๆที่พี่เลาะผิวหนังจนหมดแล้ว หน้าที่หลักๆของพี่ก็คือเป็นคนถือเล่ม Lab Direction ไอเล่มที่บอกว่าขั้นตอนมันจะมีอะไรอ่ะ อืม พี่ก็จะเป็นคนถือถือถือให้เพื่อนแล้วก็อ่านให้เพื่อนฟังว่า เอ้ย ต่อไปเราต้องเลาะอันนี้นะ ต่อไปเราต้องกรีดกล้ามเนื้อนี่นะ แล้วเราก็พี่ก็บอกเพื่อนเพื่อนก็ทำตามอะไรประมาณนี้ อืม หน้าที่หลักๆของพี่ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่ค่อยทำอะไรที่มีความรู้เท่าไหร่ การเรียนเริ่มเรียนยังไงระบบไหน ก็ปีสองเนี้ยก็จะเรียนเป็นบล็อก เรียนเป็นบล็อกก็คือเหมือนว่าเรียนวิชาเดียวยาวๆไปเลย ถ้าอย่างเป็นตอนมัธยมอย่างเงี้ย ก็จะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วก็กระจายกระจายอยู่ในอยู่ในอาทิตย์ใช่ไหมแบบว่าฟิสิกส์วันจันทร์ชีวะอังคาร เคมีวันพุธอะไรอย่างงี้ แต่ว่าถ้าเป็นของพี่อะที่เรียนเป็นบล็อกคือ สมมติเรียนเป็นบล็อกชื่อว่า musculoskeletal อันนี้ก็คือเรียนเกี่ยวกับกล้ามเนื้อและโครงกระดูกก็จะเรียนยาวไปเลย อืม เรียนยาวไปเลยทั้งเดือนทั้งปี <laughs> ก็ไปขนาดนั้นก็ สมมติว่าถ้าหนึ่งหน่วยกิตก็เรียนหนึ่งสัปดาห์สองหน่วยกิตก็เรียนสองสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าบล็อกนี้ หนึ่งหน่วยกิตพี่ก็เรียนบล็อกนี้ยาวๆเลยหนึ่งสัปดาห์ แต่ถ้าบล็อกนี้สองหน่วยกิตพี่ก็เรียนยาวๆเลยสองสัปดาห์อะไรแบบเนี้ย อืม จะไม่มีแบ่งเป็นคาบๆกระจายกระจายแบบตอนม.ปลายแล้ว ทิปช่วยในการเรียนให้เข้าใจ ทิปช่วยในการเรียนให้เข้าใจของพี่ เออก็ ถ้าอย่างตอนเรียนกายวิภาคอ่ะ มันจะมีชื่อเยอะมากๆเลยใช่ไหม แบบ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างมาชื่อหนึ่ง มันจะมีกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อหนึ่งชื่อว่า flexor digiti minimi brevis flexor digiti minimi brevis เออ มันเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยในการงอนิ้วก้อย ก็ถ้าชื่ออย่างนี้มันก็ยาวมากเลยใช่ไหม ดังนั้นวิธีจำของพี่พี่ก็จะจำจากรากศัพท์ของมัน โดยการที่พี่จะเอาไอชื่อยาวๆนั้นอะไปพิมพ์ใน Google แล้วก็จะต่อด้วยคำว่า etymology เออ มันแปลว่า รากศัพท์อะไรอย่างเงี้ย แล้ว Google ก็จะบอกมาเลยว่าไอมันจะแยกคำมาให้เลยว่าคำนี้แปลว่าอะไร คำนี้แปลว่าอะไร คำนี้แปลว่าอะไร ทำให้เราอะพอรู้รากศัพท์อะบางทีเราก็จะรู้พวกหน้าที่ของมันด้วย อย่างไอที่พี่บอกว่า flexor digiti minimi brevis flexor ก็แบบ flex แปลว่าการงอ digiti แบบดิจิตอลแปลว่านิ้ว minimi แปลว่าเล็ก เล็ก นิ้วเล็กก็คือนิ้วก้อย อืมแล้วก็ brevis แปลว่าสั้น ก็คือเป็นกล้ามเนื้อสั้นๆที่ทำหน้าที่งอนิ้วก้อย เออ มันจะอยู่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้ละกัน อืม ก็เป็นกล้ามเนื้อ flexor digiti minimi brevis เออ ถ้าเรารู้จักรากศัพท์อะ มันจะทำให้เราอะจำชื่อต่างๆอะได้ดีขึ้น ประมาณนี้แหละ การเตรียมตัวก่อนไปเรียนอาจารย์ใหญ่ว่าต้องอ่านอะไรไปก่อนไหม ก็อย่างที่บอกว่าก่อนที่เราจะมาเจอคาบแลบกายวิภาคจริงๆอ่ะ เราจะเรียนเลคเชอร์มาก่อน อย่างเช่นถ้าเราเรียนเรื่องตับ เราก็จะเรียนเลคเชอร์เรื่องตับมาก่อนว่าเนี่ยตับมันมีเส้นเลือดนี้เข้ามานะ มันมีอันนี้มาเลี้ยง มันมีหน้าที่อันนี้อะไรเงี้ย แบบเราเรียนลูกตา เราก็จะเรียนเรื่องตามาก่อน แบบก่อนที่จะผ่าตาเราก็เรียนเรื่องตามาก่อนว่า เออ ตามันจะมีส่วนประกอบแบบนี้นะ cornea sclera มี เส้นเลือดอะไรอย่างงี้มาเลี้ยงประมาณเนี้ย อืม ดังนั้นก็เตรียมอะไรมาก่อนเรียนก็คือให้อ่านสไลด์เลคเชอร์ที่เราเรียนไปก่อนหน้านี้มาก่อนที่เราจะเรียนร่างอาจารย์ใหญ่ของจริง เราจะได้ไม่มายืนงงแบบพี่ เพราะพี่อะไม่ได้อ่านมาก่อนไง เพราะพี่ไม่มีเวลาแล้ว ถ้าอ่านมาก่อนก็จะทำให้เราไม่ยืนงงในห้องแลบนะคะ อธิบายสิ่งที่ได้เรียนไปคร่าวๆ คือถ้าคร่าวๆจริงๆแล้วอ่ะ คือ เราเรียนเกี่ยวกับชื่อแล้วก็หน้าที่ของส่วนต่างๆในร่างกายทุกส่วนเลย ในปีสองเทอมหนึ่งที่ผ่านมากล้ามเนื้อทุกมัด เส้นเลือดเส้นประสาทที่สำคัญสำคัญต่างๆ อืม แบบรูบนกะโหลกเราก็ยังต้องเรียนนะทุกคน แบบคือกะโหลกเรามันมีรูที่ทำให้เส้นประสาทสมองอะออกมา แล้วรูนั้นชื่อว่าอะไรเราก็ต้องเรียน รูอยู่ตรงไหนเราก็ต้องเรียน คือถ้าสมมติว่าอาจารย์เขาชี้รูมาให้เราก็ต้องตอบให้ได้ว่ารูเนี้ยชื่ออะไร แล้วก็มีเส้นประสาทอะไรออกมา คือมันเรียนละเอียดมาก เรียนแบบ มันเยอะมากๆเกินกว่าที่น้องม.ปลายจะจินตนาการออกว่ามันเยอะขนาดไหนอะคือมันเยอะมากจริงๆเราก็งงเหมือนกันว่าเราผ่านมาได้ยังไงเราก็เออตอนนี้เราก็เริ่มลืมไปแหละ <laughs> บรรยากาศเป็นยังไงบ้างเห็นในหนังมันดูกดดันมากเลยอันนี้เราคิดว่าในหนังน่าจะเป็นพวกศัลยแพทย์มากกว่าที่เป็นเขาผ่าตัดเพื่อการรักษาแต่นี้มันไม่ใช่อันนี้เราเหมือนแค่เป็นการเรียนเรียนรู้ชื่ออวัยวะต่างๆดังนั้นมันก็ไม่ได้กดดันเพราะเราไม่ได้จะไปรักษาคือเราไม่ได้ทำรักษาคนน่ะเข้าใจปะคือตามหนังที่เห็นว่ามันกดดันคือเขา เขาผ่าตัดแบบช่วยเหลือชีวิตคนจริงๆอ่ะอย่างนั้นกดดันอยู่แล้วแต่อันนี้คือเราแค่เปิดอวัยวะต่างๆออกมาดูเพื่อที่จะรู้ว่าเอ้ยอันนี้มันอยู่ตรงนี้นะอันนี้มันหน้าที่นี้นะเฉยๆมันก็เลยไม่ได้กดดันขนาดนั้นถ้าจะกดดันก็คือกดดันเพราะว่าเราจำชื่อของอวัยวะนั้นไม่ได้แล้วเราก็ไปยืนงงแค่นั้นแหละ <laughs> กดดันเพราะว่าเพื่อนในโต๊ะเราเก่งกันทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วเราก็ไปยืนงงอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเออกดดันเนาะ อยากรู้วิธีจำทำยังไงให้จำได้หมดทุกอย่าง <laughs> ก็คือจริงๆเราก็ไม่ได้จำได้หมดทุกอย่างนะตอนนี้ตอนนี้เราก็ลืมๆไปบ้างแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นวิธีจำของเราอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือเราก็จะดูพวกรากศัพท์ใช่ไหมว่าเอ้ยรากศัพท์มันเป็นยังไงบางทีมันก็อาจจะบอกหน้าที่บอกลักษณะของกล้ามเนื้อหรืออะไรแบบนั้นได้แต่ว่าถ้ามันแบบสุดๆแล้วจริงๆแบบสมมติชื่อ gastrocnemius อย่างเงี้ยแล้วก็เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ gastrocnemius รากศัพท์ก็ดูงงๆมันเป็นกล้ามเนื้อที่ขาแต่ว่า gastro มันก็เหมือนอยู่ที่ท้องเราก็งงว่าเราจะจำยังไงดีประมาณเนี้ยอืมมันก็มีแบบนั้นบ้างเหมือนกันคือเราก็จะมีวิธีจำแบบสมมติว่านิ้วโป้งเลี้ยงโดย dermatome ที่หก dermatome คืออะไรก็เดี๋ยวไว้น้องเข้ามาคณะแพทย์แล้วก็มาเรียนน้องก็จะรู้เองนะคะ นิ้วโป้งแบบว่าอยู่ dermatome ที่หกพี่ก็เลยจะอ่ะชูนิ้วขึ้นมาชูนิ้วโป้งขึ้นมาอ้าวเหมือนเลขหกไหมเออเนี่ยชูนิ้วโป้งขึ้นมาแล้วมันเหมือนเลขหกดังนั้นนิ้วโป้งก็เลยเป็น dermatome ที่หกอะไรแบบเนี้ยเออเนี่ยเป็นวิธีจำแบบคือโยงอะไรไปเรื่อยอ่ะคือให้ให้มันจำได้อ่ะแล้วมันก็จะจำได้เอง นี่ก็โยงกับอะไรแปลกๆเงี้ยถ้าสมมติรากศัพท์ไม่ได้ช่วยก็โยงไปเลยจ้าโยงมัน ร้อยแปดสาแหลกอะไรก็ไปก็ว่าไปอืม เส้นเลือดเยอะๆค่ะ เอ๊ะ <laughs> นี่คำถามหรือเปล่าเส้นเลือดเยอะๆค่ะ ก็งงกับคำถามนิดหน่อยแต่ว่าก็เส้นเลือดก็เยอะจริงๆ <laughs> คือเส้นเลือดมันเยอะแล้วมันก็ยากด้วยแบบเส้นเลือดมันทั่วร่างกายเลยใช่ไหมแล้วมันก็เป็นเส้นน่ะคือถ้าเป็นกล้ามเนื้อมันยังพอจับต้องได้ว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะแบบ ก้อนกล้ามเนื้อนี้แต่เส้นเลือดมันแบบมันแตกแขนงเยอะมากๆเดี๋ยวจะให้ดูรูป แปะรูปไว้ดีกว่าเออแล้วจะแปะรูปไว้ให้นี้ก็จะเป็นรูปเส้นเลือดที่เราต้องเรียนนะที่จริงมีเยอะกว่านี้อีกแบบว่ามันจะซอกแซกซอกซอยเราเรียนเรื่องแขนมันก็มีเส้นเลือดที่แขนเรียนเรื่องมือก็มีเส้นเลือดที่มือเรียนเรื่องหัวก็มีเส้นเลือดที่หัวคือเราเรียนเรื่องอะไรมันมีเส้นเลือดไปทุกที่เลยเพราะว่ามันต้องไปหล่อเลี้ยงสิ่งนั้นใช่ไหมล่ะอืมดังนั้นไม่ว่าจะเรียนเรื่องตับไตไส้พุงเรียนตาเรียนจมูกเรียนปากก็มีเส้นเลือดมาเลี้ยงหมดเลยนะเราก็ต้องจำเส้นเลือดที่มาเลี้ยงมันทุกเส้นเลยจ้า คือเยอะมากเป็นลมดีกว่า แล้วอย่างที่บอกตอนแรกอะบางทีอะเส้นเลือดกับเส้นประสาทเรายังแยกแยกไม่ออกเลยอะทุกคนมันเหมือนกันมากเสียใจอะอืม ตอนนี้เราก็ ก็ยังแยกไม่ค่อยออกอยู่ดีแหละ <laughs> แต่ก็ดีขึ้นแหละมั้งมั้ง มีอาจารย์มาช่วยดูตลอดเลยไหม ก็จะมีอาจารย์ที่จะเดินไปเดินมาอยู่ในห้องแลบนะ คือสมมติเราสงสัยอะไรเราก็เรียกอาจารย์มาได้เลย แบบอาจารย์ค่ะยกมืออาจารย์ก็จะเดินมาหาเรา แล้วถ้าสมมติว่าได้อาจารย์ที่แบบมี passion ในการสอนอย่างเต็มเปี่ยม อาจารย์ก็จะสอนเราเพิ่มเติมด้วย สมมติว่าเราบอกอาจารย์ว่า อาจารย์ค่ะช่วยหา ulnar nerve ให้หน่อยค่ะอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็หา ulnar nerve ให้ แล้วจากนั้นอาจารย์ก็จะหน้าควานทุกอย่างให้ดูเลย เนี่ย ulnar nerve นะมันจะอยู่ตรงมี radial nerve อยู่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็จะมี ulnar artery มาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย คืออาจารย์เขาก็จะแบบสอนให้แบบจัดเต็มมาก คือแบบเราถามแค่หนึ่งอาจารย์ตอบมาให้อีกสิบอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ถือว่าดีเพราะว่าทำให้เราได้ความรู้ เรียนร่างอาจารย์ใหญ่เสร็จแล้วทำอะไรต่อผ่าดูเฉยๆหรอคะ ใช่ก็ คือเราเรียนคือก่อนหน้านี้เราจะเรียนเลคเชอร์มา แบบเรียนขาเรียนแขนเรียนพุงตับไตไส้พุงอย่างเงี้ยเราก็เรียนเป็นเลคเชอร์มาจากนั้นเราก็มาผ่าดู แล้วก็ผ่าตาม lab direction ว่าเขาให้ผ่าอะไรบ้างเราก็ผ่าตามพอผ่าตามเสร็จเราก็ อาจจะไปดูโต๊ะเพื่อนๆบ้างว่า มันเป็นยังไง เพราะว่าเพื่อนแต่ละคนโต๊ะอาจารย์ใหญ่ของเพื่อนแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ควรจะดูให้มันครบๆแล้วจะได้รู้แบบหลายๆหลายๆมุมมองอะไรแบบเนี้ย อืม พอผ่าของเราเสร็จแล้วก็เดินดูโต๊ะเพื่อน ก็ไปยืนดูว่า เอ้ย ลำไส้อันนี้นะ มันอยู่ตรงนี้นะ มีเส้นเลือดนี้มาเลี้ยงนะ อะไรอย่างเงี้ย พอดูเสร็จแล้วก็น่ะ กลับบ้าน กลับบ้าน ก็กลับไปทวนเลคเชอร์ของวันต่อไปต่อเพื่อที่จะมาผ่าวันถัดไป คือ ชีวิตช่วงนั้นคือวนอยู่แบบนี้มากอะมาผ่าอาจารย์ใหญ่ แล้วก็กลับ แล้วก็ทบทวน ทบทวน ทบทวนบทเรียนที่เราเคยเรียนไป แล้วก็มาผ่าต่อในอีกวันหนึ่งแบบชีวิตวน loop วน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบวันสิ้น การสอบ อยากรู้เรื่องการสอบแลบกริงว่ามันสอบยังไง อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนนะอยากรู้กันมากๆเลยใช่ไหมเรื่องแลบกริงอ่ะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นสิ่งที่เด็กมัธยมไม่ค่อยรู้จักอ่ะ แบบเด็กมัธยมส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเคยสอบใช่ไหม ก็อย่างของพี่อ่ะ ก็คือจะเอาร่างอาจารย์ใหญ่มาวางเลยเป็นโต๊ะๆอ่ะ ก็ ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามก็จะมีร่างอาจารย์ใหญ่วาง แต่ว่าร่างอาจารย์ใหญ่ก็ไม่ได้พอกับจำนวนข้อ บางทีก็จะเป็นแบบตัดมาแค่ส่วนแขน ตัดมาแค่ขา แล้วก็จะมีเอาเข็มหมุดที่มีธงอยู่ข้างบนน่ะมาปักไว้ที่เส้นเลือดหรือกล้ามเนื้อนั้นๆ แล้วอาจารย์ก็จะถามว่า identify this structure ก็คือถามว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันคืออะไร คือเขาไม่ได้บอกเลยนะ เขาไม่ได้บอกเลยนะว่าเส้นเลือดนี้ชื่ออะไร nerve นี้ชื่ออะไร แต่เขาจะบอกว่าสิ่งนี้คืออะไร คือเขาไม่แม้แต่จะใบ้ให้เราอะว่าแบบมันคืออะไรอะคือเราต้องไปมโนเอาเองว่ามันคืออะไร แล้วอย่างที่บอกอะเส้นเลือดกับเส้นเลือดกับ เส้นประสาทมันคล้ายกันมากเลยบางทีเราก็มึนเหมือนกัน อืม ก็ประมาณนี้ รีวิวแลบกริ๊งหน่อยค่ะ ตอนสอบก็จะ ให้ฐานละหนึ่งนาที ก็สมมติว่ามีแขนมาปักที่กล้ามเนื้อนี้ แล้วก็ถามว่า identify this structure เราก็ต้องรีบเขียนลงกระดาษคำตอบของเรา แล้วเขาก็จะให้เวลาแค่หนึ่งนาที จากนั้นก็จะมีเสียงดังกริ๊ง แล้วเราก็ต้องย้ายไปข้อถัดไป ข้อถัดไปก็สมมติก็เป็นขาปัก ปักที่กล้ามเนื้อมาให้เหมือนกัน แล้วก็ถามเหมือนกัน แล้วก็รีบเขียนตอบประมาณนั้น แต่ว่ามันก็จะมีข้อพักอยู่เหมือนกัน คือข้อพักก็จะเป็นข้อที่ไม่มีอะไรเลย คือไม่มีคำถามเลย ก็ข้อพักก็จะดีตรงที่จะให้เราอะแบบนั่งทบทวนว่า เฮ้ย ที่เราตอบไปมันถูกหรือเปล่า หรือข้อที่เรายังไม่ได้ตอบมันน่าจะตอบอะไรดีอะไรประมาณเนี้ย อืม คือถ้ามีข้อพักบ่อยๆเราก็จะรู้สึกดีแบบ เออ ได้พักจะได้ไม่ต้องแบบใช้สมองติดต่อกันเป็นเวลาหลายข้ออะไรประมาณนี้ สอบแลบกริ๊งโหดมากไหมคะ อืม ก็โหดอยู่นะสำหรับเราอะเพราะว่า คือแค่จำชื่อแล้วก็จำหน้าที่เราก็ว่ายากแล้วใช่ไหมตอนที่เราเรียนเอ่อเรียนเลคเชอร์ แต่ว่าอันนี้เราต้องจำตำแหน่งของมันให้ได้ด้วยว่า เอ้ยมันอยู่ตรงไหน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอาจารย์เขาจะปักหมุดมาให้สมมติปักหมุดที่กระเพาะลำไส้อย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าสิ่งนี้คืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ ถ้าเรานึกไม่ออกเราก็คือจบกันเลย แล้วแลบกริ๊งมันก็ไม่ใช่ข้อสอบ choice ด้วย คือมันเป็นข้อสอบเขียน เขียนผิดก็ไม่ได้ เขียนผิดก็โดนหักคะแนน ถ้าเขียนผิดเยอะเราก็ศูนย์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คือเราต้องจำให้ทั้งชื่อหน้าที่ตำแหน่งของมัน แล้วก็ต้องสะกดให้ถูกด้วย ดังนั้นคือมันยากมากๆเลยน้องๆ แล้วมันก็ตื่นเต้นมากด้วย เวลาที่แบบเรากำลังเขียนอยู่แล้วมันก็ดังกริ๊งขึ้นมาอย่างเงี้ย คือแบบสติหลุดไปเลยอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป แต่คิดว่าเดี๋ยวนี้เด็กมัธยมก็น่าจะเคยสอบแลบกริ๊งบ้างแล้วหรือเปล่าพวกวิชาชีวะคิดว่าอาจารย์ก็น่าจะจัดสอบแล้วแหละ แต่มันก็คงไม่ได้รู้สึกกดดันเท่าของคณะแพทย์เพราะว่าอันนั้นแบบคือเนื้อหามันเยอะมากๆเนื้อหามันเยอะแล้วมันก็ยากด้วยแล้วเราต้องมาอยู่ภายใต้เวลาอันกดดันแค่หนึ่งนาทีอีกแล้วต้องเขียนให้ถูกสะกดให้ถูกอย่างเงี้ยอืมยาก คำถามสุดท้ายแล้วที่เราคัดมาเฮ้อจะจบแล้วอัดคลิปนานมาก ถ้าสมมุติว่าเรียนไปแล้วรู้สึกหนักเกินไปพี่จะทำยังไงคะ อืมคือจริงๆตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็หนักอยู่แหละคือมันก็หนัก เกินไปไหมคือ จะว่ายังไงดีคือเรารู้สึกว่าเรายังขยันไม่พอคือเรารู้สึกว่ามันหนักแบบหนักมากๆเลยแหละแต่ว่าถ้าเราขยันมากกว่านี้เราอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขนาดนี้ก็ได้คือตอนนี้เนื้อหามันเยอะแล้วมันก็ยากด้วยเราก็เลยรู้สึกว่ามันหนักแต่ว่าถ้าเราแบบ ให้เวลากับมันมากขึ้นน่ะเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนี้ก็ได้เราอาจจะมีเวลาในการทำความเข้าใจกับมันเยอะกว่านี้ดังนั้นที่ผ่านมาเนี้ยถ้าเราบอกว่ามันหนักอะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันหนักเพราะว่าเราอะยังขยันไม่มากพอเองอะดังนั้นถ้าเทอมหน้าเราก็อยากจะขยันขึ้นเท่าที่จะทำได้อืมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราขยันมากขึ้นแบบสุดๆแล้วแล้วเราก็ยังรู้สึกว่ามันหนักมากเกินไปขนาดนั้นจริงๆอะเราก็คงจะเรียนต่อไปแหละเพราะว่า มันเป็นวิชามันเป็นคณะที่เราเลือกมาแล้วอะเราก็คงถอยหลังกลับไม่ได้แล้ว คือจริงๆมันก็ถอยหลังกลับได้แหละ แต่ว่าคือมันก็เป็นคณะที่เรารู้สึกโอเคกับมันที่สุดแล้วอะคืออย่างเราถ้าจะให้ไปเรียนแบบสถาปัตย์แล้วก็ไม่ได้วาดรูปสวยขนาดนั้น หรือว่าจะไปเรียนวิทย์วะแล้วก็ไม่ได้คำนวณเก่งขนาดนั้นน่ะ อืมสำหรับเราเราก็รู้สึกว่าคณะแพทย์นี่แหละเป็นคณะที่โอเคกับเราที่สุดแล้ว แล้วถ้ามันหนักเกินไปเราก็คงต้องทำใจยอมรับ อืม จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Q and A การเรียนกายวิภาคศาสตร์กับร่างอาจารย์ใหญ่ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างจุใจกันหรือเปล่า <laughs> ก็สุดท้ายเนี้ยมันมีคำหนึ่งอ่ะที่อาจารย์เราเคยพูดอ่ะมันเป็นคำที่เรารู้สึกว่ามันดีมากๆเลย เขาบอกว่า แบบเหมือนประมาณว่าคุณหมอที่ไม่รู้จัก Anatomy อ่ะนอกจากจะไม่มีประโยชน์แล้วยังสามารถทำอันตรายให้อีกด้วย อืม ก็คือประมาณว่าถ้าคนเราที่จะเป็นหมออ่ะ แบบถ้าเราไม่รู้ Anatomy อ่ะเราไม่ใช่แค่เป็นหมอที่ไร้ประโยชน์อ่ะแต่เรายังเป็นหมอที่อาจจะทำอันตรายให้แก่ผู้ป่วยด้วยก็ได้ ดังนั้นการเรียน Anatomy เนี่ยมันเป็นเหมือนพื้นฐานสำคัญของการเป็นหมอเลยที่เราไม่ควรจะมองข้ามมัน อืม ถึงมันจะหนักแค่ไหนแล้วก็ควรจะฝ่าฟันมันไปให้ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ฝ่าฟันมันไปได้แล้วกำลังจะขึ้นเทอมต่อไป ก็จะสู้ๆกับเทอมต่อไป แล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะหาเวลามาทำ YouTube อีกเรื่อยๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก Channel YouTube นี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝาก ไอ จี ของเราไว้ด้วยนะคะ ชื่อเหมือน Channel YouTube เลย ก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ ก็ขอลาเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ